สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้ลุงมหาก็จะมา ทำการ ปลูก ต้นหงสาวดีที่แยกออกจากกระถางใหญ่นะครับ ได้20กว่าต้นก็ จะเอาพักลงกระถางไว้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เวลา ก็ใกล้ค่ำแล้ว ก็เลยต้องเอาใส่กระถางไว้ก่อน ปกติ ต้นหงสาวดีถ้ายาวขนาดนี้นะครับ เราก็จะ นำมาตัดนะครับ ต้นมันยาวก็นำมาตัดเป็นท่อนๆประมาณ5นิ้วถึง5เซนติเมตรถึง7เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทำการ เพาะชำไว้ก่อน เพื่อให้แตกต้นใหม่นะครับ แต่วันนี้ใกล้ค่ำเวลาน้อยก็จะเอาพักลุงมหาก็จะเอาพักลงกระถางไว้ก่อนนะครับ สำหรับดิน ที่เตรียมไว้ ปลูกต้นหงสาวดีนี่ลุงมหาก็ ใช้อัตราส่วนดิน 2 ส่วนนะครับ ปุ๋ยคอก1ส่วน อีก1ส่วนก็จะเป็น ใบไม้ ขุยมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับนะครับแกลบ อีก1ส่วนนะครับผสมเข้าด้วยกัน ก็ หมักไว้นานแล้วครับ เป็นปีแล้วจนมีไส้เดือนมีสัตว์มาอยู่แล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ลุงมหาก็จะเริ่ม เอาลงกระถางนะครับได้แล้ว1ต้น นี่ครับ สำหรับต้นหงสาวดีนะครับ ก็เป็นไม้มงคล ชนิดหนึ่งนะครับ นอกจากเป็นไม้มงคลแล้ว ก็เป็นไม้ช่วยฟอกอากาศด้วยครับ มีความเชื่อกันว่า ไม้ มงคลหงสาวดีนี่ ก็จะช่วยเสริม บารมี ของเจ้าของที่ปลูกหรือเจ้าของบ้านนะครับ หรือบุคคลที่อยู่ในบ้าน ช่วยเสริมสิริมงคล ช่วยเสริมโชคลาภ ช่วยเสริมบารมีนะครับ ช่วยในด้าน เสริมเมตตา แล้วก็เป็น มหานิยมด้วยนะครับ แล้วก็ยังช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายได้ด้วย นี่เป็นความเชื่อกันมาแต่เดิมนะครับ ก็จึงนิยมปลูก เอาไว้ หน้าบ้านนะครับ ที่ต้องเอาไว้หน้าบ้านก็เพราะว่าไม้ มงคล หงสาวดีนี่ เขาเป็นไม้ที่ชอบ แดด ลำไรนะครับ หรือว่าเป็นไม้ร่มเอาไว้ในร่มก็ได้นะครับ ไม่ชอบแดดแรงเท่าไหร่ เพราะว่าถ้า โดนแดดแรงมากๆ ใบเขาก็จะไหม้นะครับไม่สวย แต่ถ้าได้อยู่ในร่มโดนแดดแต่เพียงรำไร ใบเขาก็จะเขียวสดสวยงามนะครับ มองดู สบายตาสบายใจเลยล่ะครับ ก็จึงเป็นที่นิยม ปลูกกันแพร่หลายมานานหลายสิบปีแล้วล่ะครับ วันนี้ลุงมหาก็จะ เอาลงกระถางไว้ซะก่อนนะครับ พักไว้ก่อน พอมี เวลาว่าง ลุงมหาก็ถึงจะมา ตัด ให้เป็นท่อนเล็กๆ ประมาณ 5 เซนติเมตรถึง 7 เซนติเมตรนะครับ เอาเพาะชำ อีกครั้งหนึ่ง จากจำนวน ต้นหงสาวดีที่แยกออกมาได้นี่ ก็คงแยกได้หลายสิบต้นใช่แล้วครับ เราก็จะได้ต้นหงสา อีกเยอะเลยละครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆจะเห็นว่า จากคลิปที่แล้ว แล้วก็คลิปนี้ ลุงมหาก็จะขาดเอกลักษณ์ไปอย่างหนึ่งครับ ก็คือ หนวดเขาสีขาวของลุงมหานะหายไปนะครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็พอดี ลุงมหาไปสแกนใบหน้านะครับ เพื่อทำ ธุรกรรมบางอย่าง เมื่อสแกนใบหน้าเทียบกับบัตรประชาชนแล้วปรากฏว่า หน้าจริง หล่อกว่าในบัตรประชาชนมากครับ เพราะว่ามี ของแถมมากมายเลยทั้งหนวดทั้งเขาทั้งสีขาว สแกนออกมาแล้วก็เลยไม่ผ่านครับ ลุงมหาก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี หนวด ถ้าโกนแล้วเดี๋ยวก็งอก ขึ้นใหม่ได้ ก็เลยตัดสินใจโกนออกครับ แล้วก็ไป สแกนใบหน้าใหม่ก็ปรากฏว่าผ่านครับ ผ่านฉลุยหล่อเหมือนในบัตรประชาชนแล้วล่ะครับ นี่คือที่มาที่ทำให้ เอกลักษณ์ก็คือหนวดเขาสีขาวของลุงมหาหายไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็ยาวใหม่ครับ นี่ครับปลูกใกล้ เสร็จไปครึ่งนึงแล้วครับ ก็จะให้แล้วทันค่ำนะครับพอมืดมาก็จะมองไม่เห็น นี่ครับ ตอนนี้ เอาลงกระถางเสร็จแล้วครับมันจะเก้งก้างหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ตัด นะกลัวจะมืดซะก่อน นี่ครับ เดี๋ยวว่างๆวันหลังลุงมหาก็จะมา ตัดทำการเพาะชำก็จะมาแนะนำวิธีการเพาะชำ ต้นหงสาวดีให้เพื่อนๆ ก็คงได้อีกคลิปนึงครับจะได้เจอกันบ่อยๆครับ หลังจากเรา เอาลงกระถางเรียบร้อยแล้ว เราก็ มารดน้ำซะหน่อยครับ ก็ไม่ต้องรดมากนะครับรดแต่พอชุ่มๆถ้าแฉะเกินไปก็ไม่ดี นะรดน้อยเกินไปก็ไม่ทั่วถึง ก็พยายามรดให้ทั่วๆให้พอชุ่มๆเลยละครับเอาตั้งไว้ในร่มนะครับ ถ้าโดนแดดแรงก็จะไหม้อีก สำหรับ คลิปนี้ ลุงมหา ก็ขอ อวยพร ให้ เพื่อนๆนะทุกคนนะครับ จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุขนะครับ รวยสุขภาพ ที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงมหาก็ขอลาไปก่อนนะครับ ลุงมหาสวัสดีครับ